สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่าน นี่มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ออนก็จะมานำเสนอเรื่องราวเนาะ ที่เขาก็สำรวจมาแล้วว่าที่ประเทศลาวส่วนมากจะดูทีวีช่องลาวหรือช่องไทย แล้วก็เขาก็ไปสำรวจมาเรียบร้อยเนาะ ออนก็ต้องขออนุญาตจากช่องครูดิวเนาะ วันนี้จะมารีแอคชั่น เดี๋ยวคลิปต้นฉบับออนจะปักหมุดลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ พี่ๆ FC ค่ะ เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ เนาะ ที่ออนจะมานำเสนอให้พี่ๆ FC ได้รับรู้ บางคนก็อาจจะ ว่ายังไง ก็มีน้อยคนเนาะ แล้วก็มีพวกที่ว่าไม่ชอบ แต่ว่าไม่ชอบไทยอะ แต่ว่าออนบอกเลยว่าประชาชนคนธรรมดาเราอะ พวกเราหลายๆ คนชาวบ้านเนาะ คือทั้งกินทั้งใช้แล้วก็ทั้งเสพข่าวแล้วก็สื่อ แล้วก็ว่ายังไง ดารงดารารู้หมดว่าใครชื่ออะไร เล่นละครเรื่องอะไร คือตั้งแต่เด็กๆ เลยออนก็รู้เนาะ เดี๋ยวเรามาพูดกันหลังดูคลิปกันแล้วกันค่ะพี่ๆ FC เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าชาวบ้านเนาะและประชาชนหลายๆ คนแต่ละหมู่บ้านนะ แต่ละหลังอะ เขาดูทีวีช่องไหนกัน ไปดูกันเลยค่ะ
31 พี่น้อง ช่อง 31 ลูกชายเพิ่นจื่อฮอดชื่อละครเพิ่นนะทุกคน เหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืนแม่นบ่ พระเอกชื่อหยัง รายการประจำใจเจ้าของเฮือนคือรายการอีหยังเกาะ
ดวลเพลงชิงทุน เบิ่งตลอด ติดตามตลอด
เบิ่งตลอดเลยเนาะ ติดตาม เจ้าก็ฮู้ว่าอันนี้แม่นไผตีกับไผนี่
น่ะ ฝรั่งกับไทย
อ๋อ ฝรั่งกับไทยตีกัน เบิ่งตลอดอะ
ต่างประเทศ ต่างประเทศตีไทยนี่
เบิ่งตลอดว่ามันนี่
ไทยกับต่างประเทศตีกันนี่
เอ้า เขาเจ้าตีมวย เขาเจ้าปากภาษาไทย ปู่ก็ฮู้อะ
ภาษาไทยเนี่ย
ฮู้อะ เฮามาเฮือนหลังทำอิดกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮู้สึกว่าเฮือนนี่จะมีโทรทัศน์พี่น้อง แล้วก็อีกอย่างนะพี่น้อง ทางนอกมืดๆ เลยเนาะ เป็นช่วงที่ชาวบ้านชาวช่องเพิ่นกำลังเบิ่งโทรทัศน์พี่น้องเนาะ เบิ่งทีวีอยู่ นี่ เฮือนหลังทำอิด สบายดี สบายดี เฮือนปู่เฮาเองพี่น้อง ปู่ย่านี่กำลังเบิ่งโทรทัศน์อยู่ สงสัยเป็นครูสลาพี่น้อง ช่องหยังอันนี้
ช่อง 31
เจ้าของเฮือนเพิ่นว่าช่อง 31 รายการอะไรนี่
รายการดวลเพลงชิงทุน
ดวลเพลงชิงทุน เบิ่งประจำ ทุกมื้อ
เบิ่งประจำ ทุกๆ มื้อ ว่าตั้งวันจันทร์ฮอดวันศุกร์
โอ้ วันจันทร์ฮอดวันศุกร์เลย รายการประจำใจเจ้าของเฮือนคือรายการอีหยังเกาะ
ดวลเพลงชิงทุน เบิ่งตลอด ติดตามตลอด
เบิ่งตลอดเลยเนาะ ติดตาม มักฟังเพลงไทยอีก
มัก
นอกจากช่องนี้แล้วมักเบิ่งช่องใดอีก
ช่อง 30 35 กับ 33
35 ແມ່ນຊ່ອງ 7 ບໍ່ເນາະ?
ເຈົ້າ.
33 ກໍເປັນຊ່ອງ 3 ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໂອ້ ສະແດງວ່າມັກເບິ່ງລະຄອນໄທອີກ ມັກຟັງເພງໄທອີກ.
ເຈົ້າ.
ເພງໄທມັກທີ່ສຸດແມ່ນເພງໃດກໍ?
ເພງຕ່າຍ ອໍລະໄທ.
<laughs> ມັກຕ່າຍ ອໍລະໄທ. ໂອ້ ຮ້ອງໃຫ້ຟັງກໍໄດ້ອະ. <laughs> ສະແດງວ່າເວລາເມົາ ເວລາກິນເຫຼົ້າກິນເບຍນີ້ ຮ້ອງເພງໄທຕະຫຼອດ.
ເພງໄທກໍຮ້ອງ ເພງລາວກໍຮ້ອງ.
ອໍ ເພງໄທກໍຮ້ອງ ເພງລາວກໍຮ້ອງ. ແຕ່ວ່າລາຍການປະຈຳຂອງເຮືອນເຮົາກໍຄືລາຍການຊ່ອງ 31 ຊ່ອງວັນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໂອເຄ ດວນເພງຊິງທຶນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງປະກວດຮ້ອງເພງຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເພງຊິງທຶນ
ລາຍການນີ້ດັງໆ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງຝັ່ງລາວເຮົາ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຫຼັງທຳອິດເຮົາກໍຈະໄດ້ຂໍ້ມູນປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ຄືເຮືອນຫຼັງທີສອງເນາະ. ອາດຈະບໍ່ໄດ້ແສງໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ມືຖືເຮົາມາບົນມືດບໍ່ຄ່ອຍໂອເຄພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຈະລອງຂຶ້ນໄປເບິ່ງ. ສະບາຍດີ. <laughs> ບໍ່ຮູ້ຂຶ້ນໄດ້ບໍ່? ແມ່ນ້ອງເບນຂຶ້ນໄປກ່ອນເລີຍ. ເຮືອນພີ່ເຮືອນນ້ອງຊາວບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປລູກ ໄປ ຂຶ້ນໄປ ຂຶ້ນໄປ. ປໍ ເຮືອນໃຫຍ່ອະລັງການຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປລູກ ຂຶ້ນໄປ ຂຶ້ນໄປ. ໂອ້ ສະບາຍດີ. ລູກນ້ອຍ ເບິ່ງທາງໃນ. ເອົ້າ ມີໃຜຢູ່ວະທາງໃນນີ້? ທຸກຄົນເບິ່ງ ບໍ່ມີໃຜຢູ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີໃຜຢູ່ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເປີດໂທລະທັດຖິ້ມໄວ້ ຊ່ອງ 31 ພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງ 31. ໃສເຈົ້າຂອງເຮືອນ ໃສເຈົ້າຂອງເຮືອນນີ້?
ກິນເຂົ້າຢູ່ນອກອັນ.
ໂອ້ ແມ່ນເຈົ້າວ່າເບິ່ງຊ່ອງ 31 ນີ້?
ແມ່ນເນາະ.
ປົກກະຕິຊ່ອງ 31 ລະຊ່ອງໃດອີກທີ່ມັກເບິ່ງນີ້?
ມີແຕ່ເບິ່ງຊ່ອງ 31 ກັບຊ່ອງ 7.
ຊ່ອງ 7 ຊ່ອງ 7 ມັກເບິ່ງຫຍັງເກາະ?
ມັກເບິ່ງໜັງເລື່ອງເນາະ.
ເບິ່ງໜັງເລື່ອງຂອງໄທຫວາ?
ແມ່ນ.
ຈື່ໄດ້ບໍ່ ພະເອກຊື່ຫຍັງ?
ຊື່ຫຍັງຫວາ? ຈົບອັນຊື່
ໂອ້ ແຕ່ວ່າມັກເບິ່ງຊ່ອງ 7 ກັບຊ່ອງ 31.
ເອີ ແມ່ນ.
ທຸກຄົນບໍ່ຕ້ອງບອກກໍໄດ້ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂະໜາດບໍ່ມີໃຜຢູ່ເດ້ ໄທເຮືອນເພິ່ນໄປກິນເຂົ້າຢູ່ທາງລຸ່ມພຸ້ນ ແຕ່ວ່າເຮົາຂຶ້ນມາປຶບ ຄືໂທລະທັດເພິ່ນເປີດປະໄວ້ ເບິ່ງຊ່ອງ 31 ທຸກຄົນເນາະ ລາຍການດຽວກັນກັບເຮືອນຫຼັງຕະກີ້ ດວນເພງຊິງທຶນ. ໄປເບນ ໄປຫຼັງທີສອງ ໄປຫຼັງທີສາມເຮົານີ້ ລະວັງ. ຂອບໃຈເດີເຈ້ເດີ.
ເຈົ້າ.
<laughs> ບຸກເຮືອນເພິ່ນແບບບໍ່ໄດ້ຕັ້ງຕົວພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ກິນເຂົ້າ.
ໂອ້ <laughs> ຫົວໜ້າຄອບຄົວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມີລູກໃໝ່ ເພິ່ນມີລູກນ້ອຍ. ເຊີນແຊບ ເຊີນແຊບ.
ເມຍຢູ່ໃນພຸ້ນ
ຢູ່ໃນ ເຫັນລະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ລູກສາວເພິ່ນ.
ລູກສາວ.
ເຮັດຫຍັງໂອນາງນີ້?
ໄຂ່.
ເປົາ ຕ່ອຍໄຂ່ຄ່ຳໆມືດໆ. ຂອບໃຈເດີ.
ເອີ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ບຸກເຮືອນນຳຄຳ. <laughs> ຫາຫູສຽງໂທລະທັດຢູ່ທາງເທິງເນາະ ເຮືອນຫຼັງທີສາມ ຢູ່ຂ້າງບົນເລີຍເນາະລູກເນາະ. ອຶບ ອຶບ ຢູ່ຂ້າງບົນ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ອະນຸຍາດເດີ ຢາກຮູ້ວ່າເບິ່ງໂທລະທັດຢູ່ບໍ່? ເບິ່ງໂທລະທັດຢູ່ທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ເບິ່ງນຳພຸ້ນ ເຈົ້າຂອງເພິ່ນກຳລັງນັ່ງເບິ່ງໂທລະທັດຢູ່. ຊ່ອງຫຍັງນີ້ຢາ? ຊ່ອງຫຍັງ?
ຊ່ອງຫຍັງອີກດາວຊ່າງ.
ນີ້ຄືເປັນເຮືອນຫຼັງທີສາມທີ່ເຮົາຂຶ້ນມາ ແລ້ວກໍເບິ່ງໂທລະທັດຊ່ອງທີ່ເປັນຊ່ອງຂອງທາງຝັ່ງໄທເຮົາ. ອັນນີ້ຄືຊ່ອງໄທລັດ ໄທລັດທີວີ. ເບິ່ງຂ່າວຢູ່.
อืม
ປົກກະຕິຢາເບິ່ງຊ່ອງນີ້ຕະຫຼອດອະ?
ບໍ່ ເບິ່ງຊ່ອງຫຍັງກະເບິ່ງນະ.
ເບິ່ງຊ່ອງຫຍັງກະເບິ່ງ ແລ້ວແຕ່ປູເອົາໃຫ້ເບິ່ງ.
ຂ້ອຍໄປສ້າງ ປູບໍ່ຢູ່ ເດັກນ້ອຍໄປສ້າງ.
ຢາກຮູ້ວ່າອັນນີ້ເປັນຊ່ອງລາວຫຼືຊ່ອງໄທ?
ຊ່ອງໄທ.
ຊ່ອງໄທ.
ຊ່ອງລາວບໍ່ໄດ້.
ຊ່ອງລາວບໍ່ໄດ້. ອໍ ສັນຍານຝັ່ງລາວບໍ່ໄດ້ ໄດ້ແຕ່ຊ່ອງໄທ. ສະແດງວ່າເບິ່ງທຸກຊ່ອງກໍຄືຊ່ອງໄທ.
ເອີ.
ອັນນີ້ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ເຈົ້າເຂົ້າໃຈພາສາໄທບໍ່?
ເຂົ້າໃຈກໍມີ ມັນບໍ່ເຂົ້າກໍບໍ່ມີ ກໍມີແຫຼະ.
ເຂົ້າໃຈກໍມີ ບ່ອນບໍ່ເຂົ້າໃຈກໍມີ. ເວົ້າພາສາໄທເປັນບໍ່?
<laughs> ບໍ່ຊ່າງວ່າ.
<laughs> ກິນເຂົ້າແລ້ວ?
ກິນແລ້ວ.
ກິນແລ້ວ. ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍຢາ.
ເອີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆທຸກຄົນ. ເຮືອນຫຼັງທີສາມກໍເບິ່ງຊ່ອງໄທຄືກັນ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຫຼັງທີສີ່ ຫຼັງທີຫ້າກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໄປ ຈະເຫັນໜ້າຄູຄິວມືດໆເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເວີຊັນມືດໆ ແຕ່ວ່າຄູຄິວສັງເກດເຫັນແບບນີ້ ໜ້າຈະເປັນໜ້າຈໍທີວີສ່ອງອອກມາຈາກຝາເຮືອນເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເຮືອນຫຼັງນີ້ເບິ່ງຊ່ອງລາວ ຊ່ອງໄທ ຫຼືຊ່ອງຕ່າງປະເທດ ເຊິ່ງເປັນເຮືອນຂອງແມ່ສ່ຽວຄູຄິວເອງພີ່ນ້ອງ. ເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນ ມາເລີຍ.
ມີເຫ
ອຶບ <coughs> ໂອ້ ໄປຍັງຫົວໜ້າ? ມັນໂລ ແມ່ສ່ຽວມົນ ຢູ່ເຮືອນບໍ່? ຂຶ້ນເຮືອນໄດ້ເດີ. ອຶບ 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 ເຂົ້າມາ. ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ນີ້ ແມ່ສ່ຽວເຮົາ ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີກ້ອງໄດ້ໄໝ? ພຸ້ນ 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 ກ້ອງພຸ້ນ.
ສະບາຍດີ.
ໃສ່ໄຂ່ຢູ່ ໃສ່ໄຂ່ຢູ່. ປິດມາເບິ່ງໜ້າຈໍ ປິດມາເບິ່ງໜ້າຈໍພີ່ນ້ອງ ປິດໜ້າຈໍນີ້ ນີ້ ຊ່ອງ 74 ທີວີເພື່ອຄຸນ. ຫຼັງຕໍ່ໆໆໄປເລີຍວ່າຈະເບິ່ງຊ່ອງໃດ. ຂອບໃຈແມ່ສ່ຽວ. ເຮົາມາຮອດເຮືອນຫຼັງທີຫ້າແລ້ວທຸກຄົນ. ສະບາຍດີຢາ?
ສະບາຍດີ.
ນີ້ ມາເບິ່ງທຸກຄົນ ຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງໂທລະທັດນຳເດີ.
29.
29. ເບິ່ງໜັງຫຼືວ່າເບິ່ງເພງ?
ໜັງ.
ໜັງຫຍັງ?
ໜັງຝຣັ່ງ.
ໜັງຝຣັ່ງ ຊ່ອງ 29 ນີ້ແມ່ນຊ່ອງອັນ ຊ່ອງໜັງຝຣັ່ງທີ່ເຂົາເຈົ້າພາກໄທແມ່ນນະ? ໂມໂນ 29 ແມ່ນນະ? ແມ່ນນະ?
ໂດຍ.
ເບິ່ງຊ່ອງໄທຈັ່ງຊີ້ກໍຟັງພາສາໄທຮູ້ບໍ່? ເອົາ ບໍ່ຮູ້.
ຮູ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຮູ້ເນາະ ຮູ້ເນາະ ຍາຍເພັນຮູ້ເນາະ.
ບໍ່ຮູ້ເຮົາກໍບໍ່ເບິ່ງ.
ນະທຸກຄົນ ເບິ່ງໂທລະທັດ ອັນນີ້ຄືຊ່ອງ 29 ຫຼືວ່າໂມໂນ 29 ນະທຸກຄົນ. ຫົກວ່າລູກ ໂອ້ ລູກຈຳໄດ້. ຫຼັງທີຫົກກໍກຳລັງເຫັນເພິ່ນເບິ່ງໂທລະທັດຢູ່ນີ້ທຸກຄົນ ເຈົ້າຂອງເຮືອນ <laughs> ເຈົ້າຂອງເຮືອນ. ໂອເຄ ໂອເຄ ບໍ່ຖ່າຍເຈົ້າ ດຽວຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງໂທລະທັດໜ້ອຍໜຶ່ງ. ລາວຂີ້ອາຍ ລາວກຳລັງເຮັດວຽກຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຖາມເຈົ້າຂອງເຮືອນເສື້ອດຳກັນເລີຍ. ປົກກະຕິເອື້ອຍເບິ່ງໂທລະທັດນີ້ເບິ່ງຊ່ອງໃດ?
ເບິ່ງຊ່ອງ 7.
ເບິ່ງຊ່ອງ 7 ກັບຊ່ອງໃດອີກ?
ຊ່ອງ 3.
ຊ່ອງ 7 ຊ່ອງ 3. ເບິ່ງຫຍັງ? ເບິ່ງໜັງຫຼືເບິ່ງເພງ?
ເບິ່ງໜັງ.
ເບິ່ງໜັງ ເບິ່ງລະຄອນເນາະ. ເພິ່ນມັກລະຄອນຊ່ອງ 7 ກັບລະຄອນຊ່ອງ 3. ອັນນີ້ກໍຄືຊ່ອງຫຍັງເກາະ? 24.
24.
ກໍຈົບກັນໄປແລ້ວເນາະທຸกคน ພີ່ໆ FC ເນາະ. ອອນກະເອົາບາງຊ່ວງບາງຕອນມາໃຫ້ພີ່ FC ໄດ້ເຫັນ ຄືທັງບັນຍາກາດ ແລ້ວກໍລອບໆເນາະ. ກໍຍັງເປັນເຮືອນຊານ ຍັງບາງຄົນກໍຍັງແອ້ມຝາ ແຕ່ວ່າມີຄວາມສຸກ ແລ້ວກໍແຕ່ລະເຮືອນກໍຕ້ອງມີໂທລະທັດເນາະ ຫຼືວ່າທີວີເນາະທຸກຄົນ. ທີວີແບບບໍ່ແມ່ນຈໍແບນໄດ໋ ທີວີແບບຈໍ ຄືແຕ່ກ່ອນນະອອນກໍເຄີຍເບິ່ງເນາະ ຄືແບບ ໂອ້ໂຫ ບອກເລີຍວ່າແຕ່ລະຄົນນະເບິ່ງແຕ່ຊ່ອງໄທ ແລ້ວບອກວ່າເປັນຫຍັງຈັ່ງເວົ້າພາສາໄທໄດ້ ອັນດັບໜຶ່ງເລີຍນະ ເບິ່ງຊ່ອງໄທຕັ້ງແຕ່ອອນຈຳຄວາມໄດ້ ຄິດເອົາສ່ຳນັ້ນແຫຼະເນາະ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນເບິ່ງມວຍກະ ແຕ່ກ່ອນເບິ່ງ ພໍ່ພາເບິ່ງເນາະ ອອນມວຍໄທເຈັດສີນີ້ ໂອ້ໂຫ ມັກແຮງໆເນາະ. ແລ້ວກໍໜັງອີ່ຫຍັງເຂົາເອີ້ນວັນເສົາວັນອາທິດຫັ້ນນະ ສ່ວນມາກຊິມີວັນເສົາວັນອາທິດ ເຂົາເອີ້ນໜັງອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງແຫຼະ ໃສ່ແບບອັນນັ້ນເນາະ ກຸມານອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ບອກເລີຍວ່າມັກສຸດໆເນາະ ຂາດຕອນບໍ່ໄດ້ ເວລາມັນຈົບກໍ ໂອ້ຍ ເສຍໃຈອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ແບບມັນໂລດນະ ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ ມັນຄືບໍ່ສູ້ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ. ແລະຖ້າເປັນວ່າເປັນລະຄອນກັນເນາະ ສ່ວນມາກເນາະ ນາງເອກ ອຳ ພັດຊະລາພາ ແລ້ວກໍແຕ່ອອນແຕ່ກ່ອນເບິ່ງ ປ່ານາງເສືອເນາະ ແລ້ວກໍຄົມແຝດ ແລ້ວກໍ ໂອ້ ຫຼາຍເລື່ອງຫຼາຍລາວ ຕອນນັ້ນຄືອອນບອກເລີຍວ່າສຸດໆຄວາມມ່ວນເນາະ ສຸດໆຄວາມມ່ວນໜັງ ເວລາໜັງມາດຳນາກໍຢູ່ນາກໍຕ້ອງຍ່າງມາແຫຼະ ກໍຕ້ອງຍ່າງມາເບິ່ງໜັງຫັ້ນນະ ພີ່ໆ FC ເນາະ ຍ່າງມາເບິ່ງໜັງ ເນື່ອງຈາກວ່າໜັງມັນມ່ວນເນາະ ຕອນເດິກອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ຄືມັກສຸດໆເລີຍ. ບອກເລີຍວ່າການທີ່ເບິ່ງທີວີຊ່ອງໄທນີ້ ເປັນແບບທົ່ວລາວແລ້ວນະເນາະ ໜ້ອຍນັກທີ່ຄົນຈະບໍ່ເບິ່ງຊ່ອງໄທ. ອອນບອກເລີຍວ່າແບບນີ້ແຫຼະເນາະ ຄົນຈັ່ງເວົ້າພາສາໄທໄດ້ ແລ້ວກະຄືອີກຢ່າງຊ່ອງໄທກະມີ หลายๆ เนาะ บ่ว่าจะเป็นข่าวหรือว่าสารคดี ให้ความรู้เนาะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนั่นเองเนาะ พี่ๆ FC โอเคเนาะ จากคลิปนี้เนาะ ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า พ้อกันใหม่ EP หน้า พี่ๆ FC มีความคิดเห็นจั่งใดกันแน่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเบิ่งเนาะ น้อยนะ เนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ถามว่ามีบ่ ก็มีคือกัน ก็สามารถเบิ่งได้อยู่ไฮ่อยู่นา เพราะว่ามีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ โอเคเนาะ จากคลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย